SHOULDER ไหล่ ไหล่ ท้อง ตู้จื้อ STOMACH.
สถามัด
สะถำมัด
อืม
ท้อง หน้าอก โสปือ โต โสผู้
อืม
CHEST เช็ค เช็ค หน้าอก มือ เสา HAND แฮทมือ
แฮมือ แฮนมือ
เห็ดมือ
แฮน
แฮน
เออ
มือ แขน กอ บอ
เกอป๋อ
เกอปอ
เออ
แข เกอปอ ARM แขน แขน ข้อศอก กอ
เกอ
เกอปอ
เกอโป๋จ๋า เกอโป๋โจ
เกอโปโจ EL
ดี
DOWS.
อืม